การเขาชื่ออ่ากิตติศักดิ์แล้วไม่รู้ว่าจะเอาชื่ออะไรที่มันคล้ายกันก็เลยเอาสุรศักดิ์มาจะได้แบบคล้องจอง <laughs> อืมไม่มีใครจะสปอยอะไรแล้วใช่ไหมถ้าใครที่ติดติดตาม <laughs> ถ้าใครได้ติดตามละครพิกุลทองนะครับจะรู้ว่าพญาแร้งเป็นเป็นคนยังไงมีบุคลิกยังไงพรุ่งนี้ต้องตื่นมาดูผมคนหนึ่งก็จะตื่นมาดูเหมือนกันผมรอทุกคนแท็กมาใน Story ไอ จี อยู่นะครับรออยู่รออยู่ไปก่อนโดนแม่ว่าอุ๊ยแม่อย่าว่าดิคุณแม่ให้น้องดูไลฟ์สดก่อนแป๊บนึง <laughs> โอเคครับโอเคครับพ่อปากหล่อมากขอบคุณมากครับพี่เป็นคนที่ไหนหรอเป็นคนที่ไหนคะ เอฟ ซี จากอุบลราชธานีครับ เค เอฟ ซี แฮ่ไม่ตื่นอะทำไงไม่ตื่นคุณก็ตั้งนาฬิกาปลุกตั้งแต่เจ็ดโมงไงเจ็ดโมงครึ่งอะไรประมาณนี้แล้วคุณก็จะเลื่อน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 จนถึงแปดโมงคุณก็ค่อยตื่นพี่เป็นคนที่ไหนคะผมเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดครับเป็นคนร้อยเอ็ดนะเป็นคนร้อยเอ็ดเคยไปยโสหรือยังครับยังไม่เคยไปเลยครับยโสอ๋อไม่เคยไปตอนนั้นไปเอ่อประกวดวงดนตรีลูกทุ่งที่ศรีสะเกษเคยผ่านผ่านยโสธรใช่ปะวะใช่ยโสธรถ้าผมจำไม่ผิดนะ เค เอฟ ซี อุบลเพคะขอบคุณครับขอบคุณ เค เอฟ ซี นะครับพรุ่งนี้ใครดูพิกุลทองเห็นปักอย่าลืมแท็กมาที่ Story ไอ จี นะฮะเดี๋ยวผมจะผมจะดูว่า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 ใครเข้ามาดูบ้าง <laughs> คิดว่าไกรทองจะออนแอร์ต่อพิกุลทองหรือไม่คะหรือว่ารีรันเรื่องอืมยังไม่ทราบเหมือนกันเลยครับผมต้องต้องติดตามนะวันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันปักษามีคนหนึ่งถามเรื่องออกกำลังกายมาผมยังไม่ได้ตอบพี่เขาเลยอืมเขาถามว่าออกกำลังกายหรือว่าอะไรนะเพิ่มกล้ามเนื้อยังไงเหรอด้วยการกินโปรตีนกินอ่าอาหารที่เป็นเป็นโปรตีนนะใครที่กินโปรตีนเยอะๆเยอะๆนะครับก็มันจะช่วยให้เราให้มันจะช่วยให้ไปเสริมสร้างร่างกายแล้วจะทำให้เราไม่ดูไม่แก่ นะครับสำหรับใครที่อยากจะลดหุ่นผมก็แนะนำนะให้กินโปรตีนไม่ว่าจะเป็นอกไก่ปลาไข่ อ่าอะไรนะถั่ว ก็จะช่วยให้ เรา มีมีกล้ามเนื้อที่ เพิ่มมากขึ้น หนูเป็นคนเลิงนกทาบ้าน ใกล้นิดๆอ๋อเลิงนกทาจังหวัดยโสธร ใช่ไหมเออใช่ อีกแปดนาทีคนหล่อไปแล้ว เศร้าจุยไม่ต้องเศร้านะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้อ่ะ เดี๋ยวผมดูดีกว่าว่าพรุ่งนี้ผมจะจะมีเวลามาไลฟ์สดให้กับทุกคนไหมนะ ถ้ามีเวลาผมก็จะมาไลฟ์แล้วก็เราจะมาคุยกันว่าละครเอ่อว่าพี่เอ่อว่าปักในละครพิกุลทองเป็นยังไงของแล้ววันถัดไปจะเป็นยังไงดีกว่าแล้วเรามามองมอยเม้าท์มอยกันดีกว่าครับ พี่เคยมาอุบลราชธานีไหมไม่เคยไปเลยครับอุบลราชธานี อุบลไม่เคยไม่เคยไปเคยไปแต่อุดรฮะ บ้านบอนอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลมีผ้าไหมงามครับน้องอ๋อ น่าสนใจนะซื้อไปฝากยายซะหน่อย <coughs> ถ้ามีโอกาสได้ไปอุบล อำเภอสำโรง บ้านบอน เดี๋ยวผมจะแวะเข้าไป ดูผ้าไหมงามๆนะครับ เดี๋ยวซื้อไปฝากยาย ปกติถ้าขี้เกียจก็จะซดนม นมเวย์อย่างเดียวเลยอ๋อ ก็ก็ดีครับผมเวย์มันก็มีโปรตีนเขาก็สร้างโปรตีนมามันก็ช่วยได้ แต่ถ้าเป็นไปได้นะผมอยากให้แบบ ที่มันเป็นอาหารหลักดีกว่าไม่ว่าจะเป็น พวกไก่พวกไข่อะไรมาเนี้ยกินเข้าเยอะๆเลย แต่เราก็ต้องกินข้าวด้วยนะครับ แต่ และก็ห้ามกินของมันทอด ที่มันเป็นไขมันอะแต่อย่างอื่นกินได้ที่เป็นโปรตีน ผมชอบสาวอำนาจรุ่นพี่ครับที่รับบทเป็นยักษ์กานินครับ ยักษ์กานิน กาขาวอ๋อพี่ตั๊ก เป็น เอฟ ซี พี่ตั๊กเหรอครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูใหม่นะ อีกหกนาทีนะครับเดี๋ยวเราจะไปฟิตเนสกัน หนูอยากกินหนูกินไก่ทอดเป็นประจำโทษทีค่ะ <laughs> มันอร่อยครับกินเลย ถ้าเราไม่ได้แบบซีเรียสกับเรื่องหุ่นมากเราก็กิน แต่ก็ไม่ควรกินเยอะนะครับ ยากานินได้แขนคืนหรือเปล่าครับ อืมต้องติดตามนะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า ยากานินเนี่ยได้แขนคืนไหม ว้าว
ถามสิแมวบ้านอื่นร้องยังไงทำไมอีนี่ร้องอย่างนี้
แมวที่อื่นร้องยังไงครับแมวที่ห้องผมมันร้องวอเอะเอะ <laughs> วอเอะเอะเอลเอล เอา
ไม่เล่น
ไม่เล่น
ตัวแห้งอย่างเนี้ยสงสัย
กินไก่ทอดอย่างเดียวเลย แก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาหาเห็นบ้างไหมครับ โทรไหมเหรอผม ถ้าเบอร์แปลกผมไม่ค่อยรับอะครับ ไม่รู้ว่าเป็นแก๊งแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือเปล่า ตอนเรียกแมวพี่เรียกโฮ Hello you Hello you ใช่ ผมเรียกอย่างนั้น แมวผมแบบขี้บ่นมาก สวัสดีค่ะพี่เหมพรุ่งนี้รอดูพญาแร้งอยู่นะคะขอบคุณครับรอ รอดูนะครับอย่าลืมตื่นมาดูนะพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ อ่าเป็นปัก ใช่ ราตรีสวัสดิ์ครับราตรีสวัสดิ์ครับฝันดีครับผมพี่พีรพลฝันดีครับ บ๊ายบายครับ ไปทำอะไรให้น้องแมวบ่นคะ อ๋อเวลาที่ผมออกไป แค่ไปซื้อข้าวข้างนอกประมาณหนึ่งชั่วโมงอะไรประมาณเนี้ยพอกลับมาเงี้ยมันก็จะโวยวายมาก แล้วเราถามว่าทำอะไร มันก็จะแมวแมวแมวเป็นอะไรก็แมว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 กลับมาอะไรประมาณเนี้ย ขี้บ่นมาก ข้างรักพ่อปักไม่ไหวเลยขอบคุณ